โรงเรียนบ้านปากน้ำหลังสวนประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสอง เดิมมีชื่อว่า โรงเรียนวัดบรรพตวิสัย ตั้งอยู่ที่วัดบรรพตวิสัย หมู่ที่ แปด ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร เปิดทำการสอนครั้งแรกในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สมัยขุนทวิชศึกษากร เป็นศึกษาธิการอำเภอ โดยมีนายสมพร จันทรเสถียร เป็นครูใหญ่ ต่อมาวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ ได้ย้ายสถานศึกษามาตั้งอยู่ในเขตพื้นที่วัดแหลมตะโนด หมู่ที่ สิบสอง ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยมีนายแย้มรัตนราช เป็นครูใหญ่ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ทางราชการได้แต่งตั้งนายวิโรจน์โมรากุล เป็นครูใหญ่ และได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนวัดบรรพตวิสัย เป็นโรงเรียนบ้านปากน้ำหลังสวนประชานุเคราะห์ ปัจจุบันโรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบห้า คน โดยเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานของ นางสาวณัฐพร กรเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากน้ำหลังสวนประชานุเคราะห์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
จำนวน สิบ คน
พร้อมส่งเสริมและจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามการศึกษาขั้นพื้นฐานของชาติ เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพ มีความสุข และมีภูมิคุ้มกันที่ดี สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นองค์การคุณภาพ มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ได้มาตรฐานการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านปากน้ำหลังสวนประชานุเคราะห์ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการกำหนดเป้าหมายในการดำเนินงาน มีกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมุ่งผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลลัพธ์การดำเนินการ เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิด การนำเสนอ มีผลงาน และชิ้นงานจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปากน้ำหลังสวนประชานุเคราะห์ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ได้รับความร่วมมือจากครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ ใช้หลักการมีส่วนร่วมด้วยรูปแบบ บวร บ้าน วัด โรงเรียน จากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ให้การสนับสนุน ให้คำปรึกษาแนะนำ ให้ความร่วมมือ ในการลงมือปฏิบัติ ร่วมระดมทรัพยากร ร่วมระดมความคิด วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่การลงมือปฏิบัติ สถานศึกษามีระบบการบริหารงานที่เป็นระบบ มีอาคารสถานที่เพียงพอ มีการปรับปรุง บำรุงซ่อมแซมเพื่อความปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน มีการจัดโภชนาการที่ดีเพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน ภาคีเครือข่าย โดยได้รับการสนับสนุน ร่วมกันลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียน สู่การเป็นคนดีของสังคมต่อไป การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านปากน้ำหลังสวนประชานุเคราะห์ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประเมินหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ ครูมีการเตรียมการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการ Active Learning ได้รับการนิเทศเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ครูจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีวิธีการวัดผลและประเมินผล ด้วยเครื่องมือและรูปแบบที่หลากหลาย ครูทุกคนมีการเข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตามความถนัดและความสนใจ สู่การเป็นครูมืออาชีพ โรงเรียนบ้านปากน้ำหลังสวนประชานุเคราะห์ มีความมุ่งมั่น และดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การดำเนินการเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด เรียนดี มีความสุข สู่การมีผลงานรางวัลอันภาคภูมิใจ ได้รับคำชมเชย การสนับสนุน ความไว้วางใจจากชุมชนและผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาอย่างต่อเนื่อง สถาบันแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆ มากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับ จากความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทั้งแรงกายแรงใจ จากบุคลากรภายใน และความร่วมมือจากบุคลากรภายนอก ภาคีเครือข่าย โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือผู้เรียน เพื่อมุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่ดีมีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมได้อย่างมีความสุข จับมือไว้ แล้วไป ด้วยกัน